เพื่อนๆวันนี้มี 2 ชุดตั้งโชว์อยู่นะครับเป็นไซส์ครอบครัวขนาด 8.5 ฟุต ชุดนี้เนี่ยสั่งทำพิเศษเดี๋ยวไปดูกันว่ามีออปชันอะไรกันบ้าง แล้วก็อีกหนึ่งชุดรุ่นนี้เป็นรุ่น P20 ขนาด 6 ฟุตครับ เดี๋ยวผมพาดูไซส์ครอบครัวก่อนเลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยในอนาคตสามารถแยกออกเป็น 2 เตียงได้นะครับ โดยที่รุ่นนี้นะครับจะเป็นขนาด 5 ฟุต แล้วก็ตรงนี้จะเป็นขนาด 3.5 ฟุตครับ แท่งตรงกลางตรงนี้คือแท่งลดรอยต่อระหว่างที่นอนของ 3.5 ฟุตกับ 5 ฟุตนะครับ เมื่อคุณลูกค้าวางที่นอนแล้วเนี่ย เรามีขอบฟองน้ำหนาๆตรงนี้ มันจะทำให้เกิดร่องรอยต่อนะครับ เราสามารถที่จะสั่งแท่งตรงนี้ไปกั้นร่องรอยต่อได้ครับ ซึ่งแท่งตรงนี้เราจะคำนวณออกมาให้พอดีกับตัวฟูกที่คุณลูกค้ามีนะครับ เมื่อคุณลูกค้าวางฟูก 5 ฟุตกับ 3 ฟุตครึ่งแล้ว รอยต่อของตรงนี้จะเสมอพอดีครับ และตรงนี้จะเสริมฟองน้ำแบบนุ่มๆแบบนี้นะครับ ไม่ได้แข็งนะครับ สามารถวางได้ครับ เราสามารถพลิกไปโดนได้ไม่เจ็บตัวนะครับ ข้อดีคือในอนาคตสามารถแยกออกเป็น 2 เตียงได้นะครับ ชุดนี้ 5 ฟุต ชุดนี้ 3 ฟุตครึ่งแยกออก 2 ห้องได้เลยครับ คุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานหนังลายแพรไหมสีน้ำตาลเข้มนะครับ ตัวเบาะเนี่ยคุณลูกค้าชอบแบบเสริมใยฟองน้ำหนาพิเศษนุ่มๆแบบนี้ครับ ก็จะดูออกลักษณะประมาณนี้นะครับสำหรับเบาะที่เสริมใยหนานุ่มแบบนี้ครับ และไฮไลท์สำคัญคือมีนี่ครับเต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือมี USB มีตัว Type C พร้อมสวิตช์ปิดเปิดแยกทั้งซ้ายและขวานะครับ และตรงนี้มีลูกลิ้นชักนะครับ สามารถถอดออกมาได้ มีลิ้นชักเก็บของด้านล่างเล็กๆตรงนี้ครับ ดึงขึ้นมาแบบนี้ครับ สามารถเก็บของได้นะครับภายในนี้ครับ และก็นำนี่ครับปิดเข้าไปครับแผ่นชั้นครับ ลูกลิ้นชักนะครับ ปิดเข้าไปแบบนี้ครับ เตียงนอนครอบครัวขนาด 8.5 ฟุต ในอนาคตสามารถแยกออกเป็น 2 เตียงได้ และมีคอกกั้นเด็กด้วยนะครับ แบบนี้โครงสร้างทั้งหมดใช้ไม้สนยุโรป ไม้พื้นฐานรองที่นอนนะครับ หนา 15 มิลเต็มปลอดภัยต่อระบบทางเดินหายใจ เป็นเกรด E1 เกรดส่งออกครับนี่ฮะอีกหนึ่งชุดจะเป็นรุ่น P20 เป็นไซส์ขนาด 6 ฟุต คุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานผ้ากำมะหยี่นะครับ และก็สั่งฐานแบบไม่มีลิ้นชักแต่เสริมขอบฟองน้ำหนาพิเศษครับ หนาแบบว่าคุณลูกค้าวิ่งไปชนหัวไปมงเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บนะครับนี่ครับ นิ่มๆแบบนี้ทั้งตัวครับ รุ่น P20 ก็จะมีออปชันแบบนี้ครับ ใครที่มี accessory เยอะๆนะครับ เวลานอนแล้วต้องการวางโทรศัพท์ วางแหวน วางนาฬิกาเอาไว้บนนี้ก็สามารถวางได้เลยครับ หากคุณลูกค้าไม่ใช้ก็สามารถถอดออกมาได้แบบนี้นะครับ วิธีใช้งานนี่ครับแค่สอดกระจกเข้าไปตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ตรงนี้จะมีออปชันเต้ารับไฟช่องเสียบ USB มีตัว Type C พร้อมสวิตช์ปิดเปิดแบบนี้ให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาแบบนี้ครับ ตรงนี้จะเป็นช่องเก็บของด้านล่าง วิธีเปิดเอามือดันตรงนี้ครับ ดึงนี่ครับเป็นชั้นขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหมครับ มีไฟส่องสว่างผ่านกระจกลงไปถึงด้านล่างตรงนี้ได้เลย คุณลูกค้าสามารถเก็บของตรงนี้ได้ครับ นี่ฮะ แล้วก็นำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปแบบนี้ครับ ตรงนี้นะครับวาง accessory ได้เลยเหมาะสำหรับท่านผู้หญิงท่านผู้ชายนะครับที่ชอบมีของจุกจิกวางตรงนี้เนี่ยมีไฟส่องสว่างดูสวยงามครับออปชั่นของรุ่น P20 ก็จะมีประมาณนี้ ตัวตรงฐานรองที่นอนคุณลูกค้าสามารถสั่งเพิ่มลิ้นชักได้นะครับแต่ลูกค้าท่านนี้สั่งเป็นวัสดุหุ้มผ้ากำมะหยี่แบบฐานไม่มีลิ้นชัก วันนี้ผมฝากผลงานการผลิตรุ่น P20 แล้วก็เตียงนอนครอบครัวทั้งหมด 2 ชุดด้วยกันเอาไว้แบบนี้ด้วยนะครับชอบแบบไหนภายในเพจของเราก็ Copy รูปภาพส่งให้แอดมินได้เลยนะครับเราเป็นโรงงานผลิตเองเลือกวัสดุหุ้มได้ เลือกแบบได้ทุกแบบ หรือมีแบบที่อยู่ในใจก็สามารถส่งให้แอดมินดูได้นะครับเรารับผลิตหมดนะครับขอบคุณครับ